ทำเครื่องแกงกันนะคะ ใส่พริกลงไป ใส่หอมแดง ใส่กระชาย ใส่ตะไคร้ที่เราเตรียมไว้นะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่หอยลงไป หอยจุ๊บ น้ำปลาร้าค่ะ ชูรสหน่อยนึง ท้ายด้วยใบแมงลักนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแซ่บนัวครัวโสรยานะคะ วันนี้จะมานำเสนอแกงขี้เหล็กค่ะ แกงขี้เหล็ก ใส่บักหอยจุบเด้อจ้า ยั่วๆจ้า มีอันนี้ใส่น้ำเด้อพี่น้อง อันที่ว่าแกะไว้แล้ว มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า แกงขี้เหล็ก แบบยั่วๆ อืม รสชาติ โอเค อร่อย แซ่บๆพี่น้อง จุบบักหอยเด้อบัดทีนี้ ก่อนสิจุบก็เอาอันนี้มันออกก่อนเด้อพี่น้อง อืม แซ่บมาก มาเด้อจ้าพี่น้อง หอยตัวใหญ่ๆเด้อจ้ะ หอยอ้วนๆ ตัวใหญ่ๆเลย มาเด้อจ้า จุบบักหอยจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะ แกงขี้เหล็กใส่หอยจุ๊บ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย